สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการเล่น PVP นั่นเอง วันนี้เราจะขยับไปได้ถึงไหนนะคะ เราเริ่มกันที่อันดับที่ 33 กับคะแนน 3,573 นะคะ 3,573 อันนี้คะแนนน้อยกว่าเราเยอะมากเลย เยอะๆทั้งนั้นเลยอะลองดูนะคะ หวังว่าจะชนะได้ มีพอดีบอกว่าเล่นด้วยคอมแล้วรู้สึกว่ากดลำบากแล้วก็ตายทุกทีเลย แล้วก็เลยมีน้องถามว่า แล้วพี่เล่นด้วยคอมทำไมล่ะครับ ก็ ถ้าไม่เล่นด้วยคอมแล้วจะอัดมาให้น้องดูได้ยังไงล่ะคะ <laughs> มันก็เลยต้องเล่นด้วยคอมมาสิคะ ก็ มันสถานการณ์บังคับอะค่ะนะ ก็ไม่ได้อยากแพ้หรอก แต่แบบ อัดด้วยคอมมันชัดดีนะคะ มันชัดมากนะคะ แล้วก็มันตัดต่อนู่นนี่ค่อนข้างสะดวกนะคะ ก็เลยทนทนไป <laughs> ทนทนไปนะ โอเค ตอนนี้ เราพัดนางกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่านางจะโจมตีถึงหลังบ้านเรียบร้อย เอาต่างคนต่างฟรีซซะงั้นนะ เราก็ไม่ไหวแล้วด้วย นางก็คงแบบพยายามที่จะ ฆ่านั่น ฉันโดนเฮลไฟตรงนี้ ฉันคงแบบ ก็ไม่ยอมเฮือกสุดท้ายก็เอา นี่แน่ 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 โต้กลับ ไหวไหม โต้ได้ไหม โต้ได้ไหม เป็นไง ยังไง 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 ยังไงไหม โอ้ย กดไม่ทันเนี่ย เวลามันเล่นด้วยคอมแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ มันกดไม่ค่อยทันนะคะ นี่ไง แล้วก็แพ้อีกแล้วเนี่ย เล่นด้วยคอมแล้วก็เป็นอย่างนี้ เล่นด้วยคอมมันกดยากนะคะ ลบ25ไปขำๆ จะขึ้นไหมอันดับเนี่ย อะ หล่นมา39แล้ว ต่อ คนนี้คะแนนน้อยกว่าเราอะถ้าเราเล่นแล้วแพ้เราจะลดเยอะมากใช่ไหม ใช่ไหม เนอะ ลองสิลองสิ เราต้องพยายามกดมาลิออกมา ให้ได้ โอเค หันไปกดมาลิหนึ่งจึ๊ก แล้วก็กลับมากดตัวแท้งต่อ แล้วก็หันไปกดมาลิอีกหนึ่งจึ๊กละกัน แบบนี้ละกันเนาะ อมตะด้วย กันไว้ก่อน นั่น นางฟรีดค่ะ เพื่อไม่ให้เสียตัวนะคะ เราฟรีดกลับบ้าง โอเค ตอนนี้โดนพัดมาเรายังไม่พัดกลับนะคะ เพราะว่านางโดนฟรีดอยู่นะคะ ค่าเท่ากัน นะ ไม่ต้องฟรีดก็ได้ เก็บไว้ก่อน เผื่อสถานการณ์ย่ำแย่ <laughs> แต่ขอ เฮลไฟซะหน่อย ไหนๆก็ใกล้ฐานแล้ว อยู่ใกล้ฐานเฮลไฟไปนะคะ จะได้โดนตัวข้างหลังนะคะ ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะโอเค ตัวนางหายไปหมดแล้วค่ะ นี่เซตนี้นี่ delay แบบนานมากเลยนะ เซต B อ่ะ <laughs> delay แบบสุดๆอ่ะ yes เชื่อว่าบวกแบบน้อยมากแน่นอน เพราะว่าคะแนนต่างกันเยอะนะคะ เมื่อกี้ลบไป25ใช่ไหม ดูที่บวกเท่าไหร่ บวก10 จุ้มจิ้มจุ้มจิ้มไป จุ๊บจิ๊บไป ลบทีลบเยอะเชียว แล้วบวกกระจึงหนึ่ง 3,300 ค่ะ อุ๊ย คนนี้มีเสือขาวอ่ะ ไม่เล่นดีไหมอ่ะ หนีดีฝ่า <laughs> ไม่อยากเล่นคนที่มีเสือขาวเลย อันนี้น่าจะลองดูนะคะ 3,309 เหลือการเดียนให้ได้ใช้ไหมอ่ะ มีอยู่นะคะ ไดเวอร์ R ไป ชึบชึบชึบ โอเค อุ๊ย นางมีตัวอมตะ มาถึงก็ มาอมตะเฉยเลย โอเค เราจะเอาน้องมาลิกับตัวมูน นี้ออกมานะคะ น่าจะช่วยอะไรได้บ้าง ไหม ช่วยอะไรบ้างไหม โอเค เดี๋ยวให้เราอมตะหายไปก่อน โอเค บางทีพอเขาอมตะมาเราก็ไม่ต้องอมตะทันทีก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอมตะอยู่ โดนฟรีซอยู่ไม่เป็นไร อุ้ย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  กดไม่ทัน ปาด โอเค ฟีด เมื่อกี้มัวแต่ ใจลอยหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ดีนะ <laughs> ดีนะ ที่เดินกลับมาก่อน เดินกลับมาทันนะคะ ฆ่าได้พอดี โอเค ชัยชนะครั้งที่2สำหรับวันนี้ บวกอีก10นี่ยังไม่เท่าแพ้หนเมื่อกี้เลยนะที่ลบ25กับลบ19 ถุย ต่อเนื่องค่ะ 3,575 คนไทยด้วย โหดร้ายอ่ะ เป็นคนไทยอ่ะ รู้สึกคนไทยเล่นโหดร้าย เปลี่ยน 3,300 แต่ตัวค่อนข้างโหด ตัวแท้งหือตัวมีแต่ตัวถึกๆนั่นเลยนะคะ อันนี้นี่น่าโดนมากอ่ะ 3,576 น้องเขาต้องเก่งโคตรๆแน่เลยใช่ปะ เรามาลองดูดีกว่า เขามี3ตัวเองนะคะ เขาจะมีแบบเทคนิค ต้องไปลองอ่ะ 3ตัว ดูสิ ดูสิ ยังไง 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 ยังไงบ้าง นางมี3ตัวนะคะ เป็นตัวที่โจมตีไกล2ตัวนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวแท้งที่เป็นน้องบราวน์ โอเค เพราะฉะนั้น อมตะเหมือนกัน เราไม่ยอมเสียพื้นที่นะฮะ เรายังไม่ยอมให้โดนนั่น เฮ้ย นางเฮลไฟตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่จะชนะแล้วนะ เพราะเราไม่เสียเลือดเลยอะ่ะ งั้นเฮลไฟกลับไป เป็นไงบ้าง เฮลไฟกลับเป็นไงบ้าง นางพายุพัดมาเฉย เราจะพัดกลับดีไหมหรือจะแบบชะล่าใจคิดว่าน่าจะรอดไหม หรือเปล่า หรือควรจะพัดดี <laughs> พัดดีไหมเนี่ย ไม่ต้องพัดแล้วมั้ง เนอะไม่ต้องพัดแล้วล่ะ ไม่ต้องพัดแล้วมั้ง โอเค โจมตีถึงฐานแล้วค่ะ ไม่ต้องพัด ต่อด้วยแซลลี่ โอ้โห ปิดด้วย missile แซลลี่พอดีเลย <laughs> สวยงามมาก น้องตูมนะคะ น้องตูมอย่ามาแก้แค้นกันเลย <laughs> โอเค บวกมาอีก 18 นะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 3,586 เรากระดึบขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 29 3,386 แต่มีเสือขาว คนนี้ไม่มีเสือขาวเลย 3,700 แต่ตัวอื่นก็ดูน่ากลัว ดูน่ากลัว คือคะแนนมันห่างกันเกินไปเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากเล่นยากหรือเปล่าไม่แน่ใจ ประมาณนี้ได้อยู่นะ 3,300 แต่มี mermaid เก่งอะโอเค เอาน้องโซเนียไปสู้นะคะ น้องโซเนียมาแล้ว ลุยเลย โอ้นางวิ่งเร็วมาเลยอะตาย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  สู้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโหโหดร้าย โหดร้ายมาก ทำไมนางโจมตีกันเร็วอย่างนี้ล่ะ อย่าโหดร้ายกับฉัน โอ้โห โอ้โห นี่ ของเขิงมารัวๆยังจะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องรีบพัดนะ ต้องรีบพัดค่ะ เดี๋ยวโดนโจมตีค่ะ ก็แช่ไว้ตรงนั้นอ่ะ ขอฉันเดินออกมาก่อน นี่น้องโซเนียไปแล้ว น้องโซเนีย น้องโซเนียนี่จัดให้ถึงที่ เป็นไง รู้จักการเดียนซะแล้ว การเดียนเราไม่มากนะ น้องโซเนียนี่ที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งในใจเลยอะ ตอนนี้ก็ ยำใหญ่ฮะ ใส่ไปสารพัดไปฮะ เอาทุกตัวที่เม ตัวที่เม กดลงมาให้หมด เป็นไง โหยไม่คิดว่าจะชนะนี้เลยนะ สุดยอดอะ บวก10ค่ะ ค่อยๆกระดึบจริงๆนะเราเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 26 โอ้ยคนนี้นี่นา ที่เมื่อวานก็ตามหลังเขาอยู่ <laughs> เรากลับมายืนที่เดิมใช่ไหม 3,383 แต่มีตัวนี้ ไม่เล่น <laughs> เล่นอันนี้ละกัน 3,540 นะคะ ไม่ใช่ว่ามีตัวน้อยแล้วก็เลยเล่นนะ คิดว่ามันไม่มีตัวพวกแบบ อีพวกโหดๆอะ ไม่มีตัวพวกโหดๆก็เลยลองดูกะว่าเผื่อฟุกงี้ โอเค สเต็ปนี้น่าจะ ดีใช่ไหม น่าจะดูดีอยู่นะ จากการเล่นมาสักพักหนึ่งสเต็ปนี้ดูโอเคนะคะ เนี่ย แล้วก็กดน้องมาลิไปด้วย กด อมตะไปตอนที่นางเฮลไฟมา นั่น โอ้โห ทุกอย่างใช้ทุกอย่าง ฟีดบ้างดิ กดช้าไปนิดนึงนะ มีตัวตายไปเมื่อกี้ จ้า เอาทุกอย่างเลยจริงๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะพัดกลับไป เดี๋ยวก่อน นี่ไง พัดแล้ว พัดกลับค่ะ ไม่ยอมสิ จะมาทำฝ่ายเดียวได้อย่างไร ได้อย่างไร จัดไปฮะ ดูดี ดูดีเหมือนจะชนะได้ เป็นไง พัฒนา บางทีเราก็ต้องพัฒนากันบ้างนะคะ จริงก็ไม่ได้ไปทำอะไรมา <laughs> ปรับทีมนิดนึง มีคนบอกว่าเขารู้พี่มันกากมาก เอาออกเถอะ ก็เลยเอาออกไปนะ <laughs> โหเอ้ย ไปว่าน้องเขารู้ทำไมอ่ะ เราชอบเขารู้นะ แต่เดี๋ยวรอไป อัปเกรดเกียร์ให้เขารู้ก่อนนะ <laughs> อู้บวก16บวกเกิน10กับเขาบ้างแล้วนะ อันดับที่25โอเค เหมือนจะดี กับคะแนน 3,612 นะคะ มาดูครั้งสุดท้ายของวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะแนนเท่าไหร่นะ 3,612 อันนี้ไหม อันนี้ไหม ดีไหม ดีไหม เอาคะแนนเยอะกว่านี้หน่อยไหม 3,600 เลยเหรอ <laughs> อ่ะ ไม่ลองไม่รู้ 3,600 ค่ะ ใกล้เคียงกันมาก คือถ้าแพ้ก็น่าจะลบไม่เยอะ <coughs> มา จริงจังอะนะ จริงจัง เล่นจริงจัง ลุย สูตรเดิมค่ะ แล้วก็กดน้องมาลิ แล้วก็กดตัวนี้ น้องมูน แล้วก็เอาตัวไปยันไว้ เอาตัวไปยันไว้ เอาตัวไปยันไว้ โอเค เหมือนจะดี จะดีหรือเปล่า อุ้ย ได้ การเดียนช่วยเมื่อกี้ โห ถ้าไม่ได้การเดียนเมื่อกี้นะ ไม่ยอม ไม่ยอม ฟีดมา ฟีดบ้าง โอเค อัพผลึกก่อน น้องบราวมา น้องบราว โอเค เหมือนจะดี เหมือนจะดีหรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อย่าเฮลไฟสิ โอ้เมื่อกี้ มา เฮลไฟกลับ ไม่ยอม มา มีเหมือนกันอมตะ <laughs> คนนี้นี่ แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่าง มาหมด ทุกอย่างมาหมด ดีๆค่ะลูก ดีๆลูก ดีๆนะคะลูก ยังแอบไปอัพผลึกได้นิดนึงนะเมื่อกี้ เฮ้ยข้างหลังหายไปไหนข้างหลังหายข้างหลังหาย ไม่เอาอย่าข้างหลังอย่ากลับมาอย่ากลับมาไม่นี่แน่นี่แน่อึ๊บโอเค หยุดได้ไหมหยุดได้โอ้โหข้างหลังเกี้ยงเลยเกี้ยงเลย โอ๊ยอะไรเนี่ย โหนางมาอย่างเยอะสายโจมตีทั้งนั้นเลยนะ <laughs> สงสัยเราจะพลังโจมตีน้อยไปนะว่าปะ น่าจะพลังโจมตีน้อยไปจริงๆ <sighs> นึกว่าจะชนะได้แล้วเชียวนะ โหทำไมลบเยอะอย่างเงี้ย ไหนว่าห่างกันนิดเดียวลบไปเยอะไง ลบ16เลยนะ อันดับตอนนี้อยู่ที่โอเค อันดับ25นะคะต่างไม่เท่าไหร่นะคะหล่นลงมา <laughs> ข้างล่างคนนี้ นิดนึงสำหรับวันนี้นะคะก็โอเคขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้ก็จะพยายาม เก่งขึ้นเรื่อยๆจะพยายามไปให้ถึง Diamond 1ให้ได้ตอนนี้ก็ <laughs> ขึ้นเป็น Diamond 1อ่ะนะมันต้องค่อยๆไง ใครมีอะไรแนะนำคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะก็กู อ่านทุกอันดูแล้วแน่นอนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
Here we go.